สวัสดีครับ มื้อนี้ บ่าวก่องก๋อยสิมารีวิวอันสิเฮ็ดส้มเนื้องัวครับผม นี่ <coughs> ไหนผมก็ตำแล้วบ่ได้ล่ะครับผม บ่าวก่องก๋อยสิมารีวิวเฮ็ดอันนี้เด้อครับเด้อ ซื้อแต่เขากินหลายก็ลองเฮ็ดฝีมือเจ้าของแหน่จักหน่อย ครับผม นี่ครับ เนื้อครับผม เนื้อเศษครับผม เนี่ยมันซื้อมา100บ่ ผมก็บ่ได้อยู่ นี่ครับ ผมสิเฮ็ดส้มงัวเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม แจ้งนี่บ่ล่ะ ครับ อันแรกก็ฟักก่อนครับผม เนื้อเศษ ฟักส้มงัวครับผม ฟักให้มันแหลกๆ ครับผม ฟักมันละเอียดครับผม ซื้อเขากินมันก็ได้หน่อยครับผม นี่ซื้อมาสิได้สี่ห้าห่ออยู่ดอกคืน ห่อใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย บ่าวก่อยว่าสิเฮ็ดส้มงัวกินเองครับ กินเองครับผม เขาเฮ็ดได้ เฮาก็เฮ็ดบ่ได้บ่ ส้มงัวเนาะ บ่าวก่อยก็มานาอีกแล้วครับ ฟักแล้วเอาใส่หม้อเลยครับ เอาใส่หม้อเลยครับพี่น้อง FC บ่าวก่องก๋อย ตอนฟักเอาส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ <coughs> เดี๋ยวถ้าว่าเบิ่งตอนห่อบาดเด้อครับเด้อ แล้วเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ บาดนี้ผมก็สิได้เอาข้าวใส่ครับผม นี่ ข้าวจุ่มน้ำจักหน่อยนะครับเด้อพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง กระเทียมครับผม กระเทียมใส่ได้เลยครับผม นี่ครับผม กระเทียมใส่น้ำครับผม ห่อส้มงัวครับ FC บ่าวก่อยทำเองครับผม ใส่เกลือกับผงชูรสครับผม กับผงนัวครับผม หมู่เพิ่นเอิ้น พระเอิ้นผงนัว ผมก็เลยเอิ้นผงนัวนำครับผม ใส่เกลือผงนัวครับผม ใส่เกลือพร้อมนะพี่น้อง ผงนัวครับผม ผงนัว มือคั้นเลยครับพี่น้อง FC ครับผม คั้นเข้ากันนะพี่น้อง ครับ เห็นอยู่ การวิธีทำส้มงัวครับผม ครับผม เป็นทรงนี้เลยพี่น้อง คนเข้ากันเลยครับพี่น้อง ผมบ่ได้เฮ็ดขายนะครับเด้อ เฮ็ดกินครับผม เอามือลุยเลยครับผม เอามือเลย บ่ได้ใส่หยังฮองเลยพี่น้องเอ้ย ผมเฮ็ดกินเองครับผม นี่ครับผม คนมันเข้าพริกเข้าเกลือแล้วก็ นี่ครับพี่น้อง ย่างครับผม เอ๊ะ กล้องผมก็คือเที่ยวมืดเที่ยวอันนี้แท้พี่น้อง กวกบ่าวก่องก๋อยนี่ นี่ครับพี่น้อง มันสิอยู่ส้มนะพี่น้อง ส้มวัวครับ ส้มวัว นี่ครับพี่น้อง ใบตองเด้อพี่น้องเด้อ ตากไว้พุ้นนำ แต่ห่อใหญ่ห่อน้อยก็แล้วแต่เจ้าของมักพี่น้อง ส้มวัวครับผม ได้จักห่อ เบิ่งพี่น้องเอ้ย เอฟซีบ่าวก่องก๋อย บ่ต้องซื้อเขากินพี่น้องเอ้ย ซื้อเนื้อมากัน ซื้อเขามันห่อน้อยๆครับ 20 บาท ครับ บ่ต้องห่อใบตองเยอะเกินไป นี่ครับผม อย่างน้อยฮัดเลยพี่น้อง ส้มวัวครับ ส้มวัว นี่ครับพี่น้อง ใครเฮ็ดอยากทำก็เฮ็ดเด้อครับเด้อ อยู่ในต่างประเทศหรืออยู่ในเมืองในนาก็ตามครับผม อันใดมาเบิ่งคลิปบ่าวก่องก๋อยนี่ เฮ็ดส้มงัวนี่ นี่ครับผม ใส่ถุงไว้เลยครับผม ครับ ใส่ห่อหนึ่งเลยครับผม อ้าว ห่อต่อไปครับผม นี่ครับผม ลุบเลยครับ มือลุยเลย แบบลูกทุ่งเลยครับผม เดี๋ยวไปใส่น้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่แต่เกลือครับผม ผงนัวครับผม หาประมาณเอาว่ามันสินัวหรือจั่งใด ก็แล้วแต่ FC บ่าวก่องก๋อย ครับผม ห่อซ้อนเลยครับพี่น้อง แต่ว่าเขาเฮ็ดเองนั่น โอ้ย มีแต่ใบตองครับผม บาดนี้ยามขายออกมาซื้อเพิ่นในตลาดนะพี่น้อง ขายออกมากินห่อละ 20 บาท โอ้ย ผมบ่อยากพากเลยพี่น้องเอ้ย ก็บอกเพิ่นบ่ได้เนาะ เพิ่นกะ คันเฮ็ดบ่มีกำไร ไผก็บ่อยากเฮ็ดเด้อเนาะพี่น้องเนาะ คันเฮ็ดห่อส้มขายนี่เนาะ นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ว่าคอยเฮ็ดกินเองนะครับเด้อ เที่ยงนี่ก็ได้กินได้พี่น้อง ครับพี่น้อง ตองหน่อย เฮาก็ใส่หน่อยพี่น้อง นี่ครับ คันเพิ่นขายในตลาดเพิ่นสิส่งเด้อครับเด้อ มันสิน้อย เพิ่นคือว่าเนาะ เพิ่นซื้อซี้นมาก็แพง เพิ่นก็มาเอากำไรอีกทอดหนึ่ง เฮ็ดหยังบ่มีกำไร เพิ่นก็บ่อยากเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิเฮ็ดทอทุนเนาะ ผมย่างไปเอานี่ก่อน ตอนห่อก็เอาส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวก่องก๋อยเด้อครับเด้อ คลิปนี้ของบ่าวก่องก๋อยขอสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาครับมา FC นำบ่าวก่องก๋อย FC บ่าวก่องก๋อยแซ่บกันครับผม <coughs> ส้ม 5 นาทีเรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อ นี่ครับผม ส้ม 5 นาทีเรียบร้อยแล้ว ก็เพิ่งฟักเหมือนของหันนะครับผม มาครับ FC บ่าวก่องก๋อยแซ่บๆ นำกันครับผม <coughs> ท้องไร่ท้องนาเด้อครับเด้อ ส้ม 5 นาทีครับผม ฝีมือบ่าวก่องก๋อยก็ใช้ได้อยู่ตัวล่ะพี่น้อง กินข้าวอยู่ไฮ่อยู่นามันก็แซ่บแล้วพี่น้อง ใส่ใบตองแบบบ่าว แบบก่องก๋อยเลยครับผม ส้ม 5 นาทีครับผม ผมเฮ็ดบ่หันนะครับ ได้กินแล้วครับผม เขามีงานหยังน้อในบ้านครับผม นี่แต่เสียงหมอลำลำ FC บ่าวก่องก๋อย บ่าวก่องก๋อยก็ขอแนะนำจั่งซี้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ก็ FC บ่าวก่องก๋อยก็อย่าเบื่อข้าวเบื่อน้ำเด้อพี่น้องเด้อ กินคำสองคำก็มีแฮงดอก ข้าวนี่กินแล้วมีกำลังมังซาสู่เวียกสู่งานต่อไปอีกเด้อพี่น้อง ข้าวน้อยข้าวหลายก็มีแฮงเลยครับ ข้าวยังว่าครับผม คำนี้คำสุดท้ายเพื่อพี่เพื่อน้อง เพื่อแฟนเพจบ่าวก่องก๋อยที่ติดตามบ่าวก่องก๋อย บ่าวก่องก๋อยก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อ FC บ่าวก่องก๋อย ให้กำลังอกกำลังใจกับบ่าวก่องก๋อย บ่าวก่องก๋อยก็ที่มีอกมีใจทำคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ